เด็กบางกลุ่มมีลักษณะพิเศษ อาจแยกตัวอยู่ตามลำพังในโลกของตัวเอง เปรียบเสมือนมีกำแพงใส หรือกระจกเงาที่กั้นเด็กเหล่านั้นออกจากสังคมรอบข้าง ดังนั้น การแสดงออกทางสังคม หรือการสื่อสารที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจในเด็กเหล่านั้น แต่สิ่งที่เด็กเหล่านี้แสดงออก อาจมีความหมายแฝงบางอย่าง ที่ไม่ธรรมดา อาจลึกซึ้ง หรือประทับใจ หรือสะเทือนใจ
คิดว่าเมื่อเราส่งเสริมงานศิลปะกับเด็กๆกลุ่มออทิสติกแล้วผมก็เห็นว่าตรงนี้เป็นการจุดประกายนะครับ จุดประกายให้กับเด็กๆในกลุ่มนี้ว่า เด็กกลุ่มนี้มีความรู้ความสามารถนะครับที่ไม่ด้อยกว่าคนปกติ สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ รวมทั้งจะเป็นการจุดประกายให้แก่หน่วยงานของรัฐ รวมทั้งภาคเอกชนที่จะต้องช่วยกันหันมาสนับสนุนนะครับโครงการดีๆเหล่านี้ซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อมีการสนับสนุนโครงการเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับเด็กๆรวมทั้งทำให้สังคมเราเนี่ยอยู่กันอย่างมีคุณภาพยิ่งขึ้นครับ
สำหรับเหตุผลที่บ้านเจริญกรุง ปปรยี่สิบสี่ สนใจที่มาทำกิจกรรมหรือโครงงานที่เกี่ยวข้องกับการลดความเหลื่อมล้ำสำหรับน้องๆเด็กออทิสติกไทยในครั้งนี้ สืบเนื่องจากที่เราทราบข้อมูลจากการเพิ่มขึ้นของเด็กออทิสติกในประเทศไทยมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปี ฉะนั้นแล้วเราถึงมองว่าถ้าเราสร้างกลไกหรือกระบวนการที่จะให้น้องๆนั้นสามารถพัฒนาฟื้นฟูจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สังคมประเทศไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ด้วยเหตุนี้ บ้านเจริญกรุง หลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ ยี่สิบสี่ สถาบันพระปกเกล้า จึงได้จัดงาน Find Arts ขึ้น เพื่อต่อยอดความสามารถพิเศษของศิลปินออทิสติก โดยนำศิลปินมืออาชีพระดับประเทศ รวม สิบ ท่าน มาช่วยเป็นโค้ชนำทางน้องๆ ต่อยอดความสามารถให้ก้าวไกลสู่ระดับมืออาชีพ
ผมก็มีความคิดว่าในการที่จะต่อยอดในความคิดของเขาที่เขามีมาแต่ดั้งเดิมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นมีโอกาสดีที่ที่เราได้มีความคิดร่วมกันระหว่างน้องกับศิลปิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย แล้วพอเกิดในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เข้าร่วมโครงการครับ
ศิลปะ คือการแสดงออกทางอารมณ์ ให้ประจักษ์ด้วยสื่อต่างๆ เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความคิด ศิลปะเป็นแรงบันดาลใจ
ห้าหกรูปครับ
เป็นจินตนาการที่เต็มไปด้วยสีสัน สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกภายในจิตใต้สำนึกของเด็ก
ตะวันตะวันตะวันใกล้ลับฟ้าแล้วก็ จากนั้นก็เป็นพวกทะเลเงี้ยจากห่างๆมาใกล้ๆแล้วก็เป็นพวกพื้นทรายเงี้ย
ที่ผู้ใหญ่อาจคาดไม่ถึง
อ๋อผมวาดรูปธานอสครับ นามธรรมบวกจักรวาลสมดุลแบบของธานอสครับ อ๋อมีความสุขครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
วันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับว่าทุกคนในประเทศไทยมีศักยภาพนะครับ ขอเพียงแค่ได้รับโอกาส สามารถแสดงศักยภาพในการหารายได้ มีรายได้อย่างมั่นคงนะครับ ด้วยการใช้ ศิลปะเข้ามาเสริม
คำว่าเด็กพิเศษในประเทศไทยเนี่ยเราก็เรียกรวมถึงน้องๆที่เป็นออทิสติกแต่ว่าน้องๆเหล่านี้นะคะจริงๆเราไม่สามารถจะรักษาหายขาดได้แต่ว่าต้องใช้วิธีการรักษาใจซึ่งที่นี่ค่ะก็ได้ช่วยดูแลน้องๆโดยการใช้ศิลปะในการบำบัดให้น้องๆมีพัฒนาการที่ดีแล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกได้
อยากให้สังคมได้รับทราบนะครับว่าน้องๆออทิสติกนั้นก็ มีความสามารถที่หลากหลายนะครับ สามารถที่จะวาดภาพนะครับ มีจินตนาการของตัวเอง อยากจะให้สังคมยอมรับน้องๆมากกว่านะครับ ส่วนรายได้ก็เป็นสิ่งที่ตามมาครับ
เด็กเหล่านี้นั้นจะมีความสามารถในตัวตนของตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีการสนับสนุนเราให้โอกาสเขาแล้วเราดูแลเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าเด็กเหล่านี้นั้นสามารถอยู่ร่วมกับสังคมเต็มปกติได้นะครับ
ก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานที่ที่น่าสนใจ แต่ว่าก็ไม่ได้หวังอะไรมากพูดจริงๆ แล้วถ้าเผื่อสิ่งที่มันได้รับเนี่ยมันมีมากกว่าความคาดหวังเนี่ยเราก็จะ happy มากๆ เท่านั้นเองค่ะ
ศิลปะ อาจเริ่มต้นด้วยหยาดเหงื่อ แรงกาย แรงใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ ผลผลิตอันล้ำค่า ทางด้านจิตใจ คือความสงบ และความสุข
ขอเสียง